สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ วันนี้เราอยากจะบอกคุณว่าใครได้ใช้คู่นี้แล้วจะต้องติดใจ 1นะคะ เซรั่มคุณทาก่อนถูกไหมเซรั่มในท้องตลาดเยอะไหมเยอะนะคะ แต่ตัวนี้นะคะประกอบไปด้วย 12 ชนิดนะคะ สมุนไพร ไม่ว่าจะอะไรฮะว่านหางจระเข้นะคะสาหร่ายนะคะ เรามีหมดอยู่ในนี้นะ 12 ชนิด ไม่ต้องไปฟังว่า 12 ชนิดมีอะไรบ้าง แต่ข้อสำคัญคือเขาการันตีว่า 3 ขวดคุณจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงบนใบหน้า 1 หน้าขาวกระจ่างใส 2 รูขุมขนเล็กลง 3 สิวยุบ 3 ฝ้า 4 ฝ้าจางนะคะ เพราะฉะนั้นใครได้ใช้ 3 ขวดจัดไปนะคะ ถ้า 3 ขวดไม่เห็นผลเขายินดีคืนตังค์นะคะ บริษัทการันตีขนาดนั้นเลย ส่วนตัวนี้เป็นครีมกันแดดที่เนื้อบางเบามากๆ ใครได้ใช้จะต้องติดใจ สิ่งที่คุณได้คือนะคะ หน้าคุณจะไม่ทิ้งคราบให้คุณรำคาญใจ 4 2 ทิ้งแป้งได้เลยนะคะ แป้งไม่ต้องใช้ ใครที่เป็นสิวแต้มสิวยุบแน่นอนนะคะ พี่บอกได้เลยค่ะ คุณสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ ทาแป้งไปแล้วหรือนะคะ ทาบลัชออนไปแล้ว สามารถทาซ้ำได้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าหอมอ่อนๆ หอมยั่วๆ แล้วก็ทาง่ายเกลี่ยง่ายขนาดนี้ 15 นาทีนะคะ แล้วไปออกแดดได้เลยนะคะ ให้ครีมมันลง ในผิวหน้าเราก่อนนะ เพื่อบอกไม่ให้เราโดนแสงแดดนะคะ เนี่ยแบบนี้ เห็นนะ แค่ทาแค่นี้นะคะ คุณสามารถพกแอลลิสนะคะ หลอดเดียวแทนแป้งได้เลย ไม่ต้องทาแป้งแล้วนะคะ ทาแค่นี้หน้าคุณจะวาวทั้งวัน ยิ่งเจอเหงื่อ ยิ่งเจอน้ำ หน้ายิ่งฉ่ำ หน้ายิ่งวาว แต่ระหว่างทาซ้ำต้องเอา น้ำออกนะคะ เพราะว่าแอลลิสเขาป้องกันน้ำ เพราะฉะนั้นเขาเจอน้ำปุ๊บเขาจะไม่ถูกกัน เขาจะไม่เข้าเลย โอเคเนาะ ฝากไปด้วยค่ะ 2 ตัวนี้เลิศมากๆ ใครที่สนใจแล้ว สามารถทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นะจะไปแปะวิดีโอนี้ไว้ที่เพจนะคะ พี่จิ๋มคนลุมนะคะ พี่จิ๋มคนลุมเอาเลยนะคะ ใครที่สนใจแล้วสามารถทักได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีของแถมให้ด้วย โอเคนะ ไปละ